สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องกราฟนะครับ วันนี้วันที่ ห้า พฤษภานะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง SET Index ลบลงมา แปด จุดนะครับ ปิดที่ระดับ หนึ่งหกสี่สาม จุดนะครับ วันนี้เอ่อ sentiment ต่างประเทศดี แต่ว่าต้องบอกว่าตัว SET Index เนี่ยนะครับ ตั้งแต่รอบเช้าแล้วกลับมาเอ่อเทรดในแดนลบเลยนะครับ ตั้งแต่รอบเช้าเลยนะครับ คือเปิดบวกขึ้นมาแล้วก็ลดลดช่วงบวกลงมา แล้วก็ปรับตัวสุดท้ายเนี่ยก็ปรับตัวในแดนลบนะครับ คือช่วงนี้นะครับก็ตั้งแต่มันหลุด หนึ่งหกหกห้า อย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ตอนที่มันหลุด หนึ่งหกหกห้า ตรงมาครับ ก็คือเป็นการเข้าสู่รอบการพักตัวของดัชนี SET Index นะครับ ส่วนในช่วงนี้ยังไงต่อนะครับ ผมผมมองว่าในช่วงนี้ คือตัวดัชนี SET Index เนี่ยลงมาใกล้ฐานแนวรับสำคัญ ผมให้เป็นบริเวณแถวโซน หนึ่งหกสามศูนย์ ถึง หนึ่งหกสี่ศูนย์ เนี่ย ตรงเนี้ย น่าซื้อนะ น่าซื้อ น่าซื้อเลยครับ คือ แต่ว่าถามว่ามันมันจะกลับตัวหรือยังเนี่ย อันเนี้ยตอบได้ยากเพราะว่าถ้าจะกลับตัวนะ มันต้องแบบมีสัญญาณการกลับตัว คือแบบแท่งเทียนเป็น hammer อย่างเงี้ยครับ เป็น hammer อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมมองว่าโอ้ยลุ้นกลับตัวเลยนะแต่ผม เดี๋ยวผมไปเช็ค Breadth Indicator Breadth Indicator ค่อนข้างแบบแม่นยำนะ ในในการวัดรอบจุดกลับตัว แต่ว่า Sto เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็ลงมาแบบ oversold นะครับ ในภาพ day เนี่ย เนี่ยครับ พอพอตัวตัว Sto oversold ในภาพ day เนี่ย มันมักจะเป็นจุดกลับตัวนะ รอบนี้ยังไม่ใช่แต่ว่ารอบนี้เอาอีกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็ยังลุ้นนะ ตรงตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ย ถ้าสาย swing trade เนี่ยชอบมากเลยนะ คือต้องมีหุ้นแบบเข้าพอร์ตแบบ อืมไม่รู้อะเป็นจำนวนหนึ่งแล้วอะนะครับสำหรับตัวสายใครเล่นสาย swing trade เพราะว่าเอ่อกลยุทธ์ช่วงนี้เนี่ย เอ่อยอมรับนะ ยอมรับว่า SET Index ปิด low ของวันเนี่ยพรุ่งนี้มีโอกาสลงต่อ แต่ถามว่าลงมาเนี่ย น่าซื้อต้องบอกว่าลงมาน่าซื้อนะครับสำหรับสำหรับสาย swing trade นะนะครับสำหรับใครเล่นโมเมนตัมอันนี้อย่าพึ่งนะครับ คือ swing trade จะเล่นแบบเด้งเด้งสั้นๆ เด้งสั้นๆ นั่นเองนะครับ ผมก็มองว่าตัว SET Index รอบเนี้ยคือ หนึ่งหกสี่ศูนย์เนี่ยเป็นฐาน low เดิมของก่อนหน้า แล้วก็ หนึ่งหกสามศูนย์เนี่ยจะเป็นเส้นเส้น สองร้อย วันละแถวตรงนั้น เส้น สองร้อย วันเนี่ยค่อนข้างมีนัยสำคัญครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ลงมา พรุ่งนี้เป็นจังหวะการตั้งรับต้องต้องต้องแบบมีหุ้นเข้าเข้าในพอร์ตแล้วพรุ่งนี้นะครับ คือแบบ เอ่อใครใครที่มีวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือถือว่าก็เป็นจังหวะที่แบบค่อนข้างดีแล้วนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยต้องต้องแบบเน้นย้ำในการหาหุ้นเล่นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่แบบเข้า เอ่อ ที่ตัวไหนแบบเหมาะสมกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปดูหุ้นเนี่ยขอดู Most Active ก่อนนะครับ เอ่ อี พี K Bank บ้านปู เค ซี ซี อันนี้ ไอ พี โอ แน่เลย อ่า ไอ พี โอ นะครับ บ้านปู บ้านปูเนี่ย ขอขอดูบ้านปูหน่อยนะบ้านปูเนี่ย การการ shoot ขึ้นมาอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังนะครับ ผมมองว่าเป็นเป็นจังหวะขายทำไรมากกว่านะครับสำหรับตัวบ้านปูนะครับ เนี่ย ขายทำไรเล่นรอบ แล้วก็รอมันย่อตัวลงมาค่อยหาจังหวะการเข้าซื้อนะครับ ดูหุ้นสแกนครับ Breakout ไทยออยสผนะครับไทยออยสผนี่พวกโรงกลั่นเนี่ย ช่วงนี้ทำได้ดีมากดีมากเลยทีเดียว แต่ว่าผมมองว่าตัวกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยหลาย ๆ ตัวเนี่ยขึ้นมาเป็นจังหวะในการขายทำไรแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าใครแบบถือหุ้นโรงกลั่นที่เล่นโมเมนตัมมาเนี่ยผมมองว่าเป็นจังหวะในการแบบขายทำไรเล่นรอบนะครับเอ่อวันนี้ขอไม่ดูไม่ดูรายตัวละกันนะครับ ขอพูดภาพรวมเลยว่าเอ่อพวกแบบ Dip on a Trend มีอะไรบ้าง Oversold มีอะไรบ้าง Panic Sell มีอะไรบ้าง แล้วก็ Volume Spike นะครับ Dip on a Trend เอ พี Arin ไอชิตัน เจ เอ็ม ที เจ เอส พี เจ ที เอส จุฑา K-Bank Land House รามคำแหง เอช เอช อาร์ นะครับ เอส ไอ เอส บี แล้วก็ ซิก้านะครับ Oversold ซี เอช จี จี พี เอส ซี กันกุล เอส ที เอ เอส ที จี ที ที ยู Panic Sell ซี เอช จี นะครับ Volume Spike เอ วี บี เจ ซี แล้วก็ เอส ที เอ นะครับ ผมขอพูดภาพรวมแล้วกันนะครับ ภาพรวมคือ กลุ่มอ่ะกลุ่มที่น่าเข้า ผมยังชอบการแพทย์นะ โรงพยาบาลหลาย ๆ ตัวเนี่ย น่าเข้าช่วงเนี้ย แล้วก็ Dip on a Trend เนี่ยนะครับ เนี่ย K-Bank อย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะครับ วันนี้พวกกลุ่ม J-Mart เจ เอ็ม ที Singer เอ่อ J-Mart เจ เอ็ม ที Singer เนี่ย ก็น่าเข้าก็น่าเข้า ถามว่าน่าเข้าไหมน่าเข้าเหมือนกัน หลาย ๆ ตัว แล้วก็ property ล่ะ เอ พี Land and House อย่างเงี้ยนะครับ น่าเข้าเหมือนกันนะ หลาย ๆ ตัวเลยผมผม guideline ให้เลยว่าช่วงเนี้ยหลาย ๆ ตัวน่าเข้า หาหุ้นที่แบบ ถ้าใครมีหุ้นตอนเนี้ยไม่แปลกเลยนะครับ คือแบบเป็นจังหวะที่แบบเล่นรอบที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ขอไม่ดูกราฟรายตัวแล้วกัน ขอพูดภาพรวมว่าหลาย ๆ ตัวน่าเข้านะครับ ก็เอ่อลองดู อี พี ก่อนหน้าเนี่ย เรามีอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยน่าเข้าทั้งสิ้นเลย ไอ ซี ที ก็น่าเข้านะ ไอ ซี ที แบบใครเล่นแบบ Swing Trade ไอ ซี ที แม้ว่าจะหลุดลงมานะครับ แต่ว่าผมก็มองว่าอ่ะผมให้เป็นกลุ่มแล้วกัน ไอ ซี ที Property เอ่อ Healthcare พวกเนี้ยน่าเข้าน่าเข้า แล้วลองมาลองดูกัน คือผมมีจริงๆเนี่ยผมคิดโปรเจกต์ใหม่ได้แล้วนะ ว่าจะทำเกี่ยวกับห้องกราฟให้มันดูน่าตื่นเต้นยังไง ก็คือแบบแบบสร้างโมเดลพอร์ตโมเดลพอร์ตโมเดล portfolio แบบจำลองขึ้นมาเลย แล้วก็เล่นเล่นไปกับนักลงทุนเลยอย่างเงี้ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันผิดกฎกับ Maybank เอ่อกับกิมเองหรือเอ่อ Maybank หรือเปล่า ไม่รู้หรือว่าผิดกฎแบบการวิเคราะห์หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปเช็คดูก่อนว่ามันทำได้ไหม นะครับ ถ้าทำได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูแบบจะได้แบบเป็นเพื่อนในการเล่นกับนักลงทุนไปเลยนะครับ คือแบบให้มันให้มันแบบดูแบบน่าตื่นเต้นขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ